วันนี้ฉันจะได้พับกบพบกับ
พบกับ
อะไร
<laughs> อยู่เฉยๆก็มา
ตัวนี้จะเคลือบน้ำยามานะครับไม่เชื่อแล้วให้ช่างคิวซื้อแล้วน้ำเทดู นะครับ
ต้องซื้อก่อนเหรอ
ต้องซื้อก่อน
มีกี่หมวดครับวันนี้
Power Amp นะครับไฟผ้านะครับวันนี้ไม่มีขาย
ไม่มี ดูของแถม อันนี้ของ SV 100
ครับ
มีอะไรก็จะมีบับเบิ้ลให้กันกระแทกให้ไปบีบเล่น
ครับผม อ่า
มีใครรอดอก12อยู่ไหมครับดอก12วันนี้มีมาหลักร้อย999 บาทไม่ขายนะ
ครับ ครับ ขายเท่าไหร่ฮะขายถูกกว่านั้นฮะ
ขายแพงก่อนนะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเคลือบน้ำยามานะครับไม่เชื่อแล้วให้ช่างคิวซื้อแล้วน้ำเทดู นะครับ
ต้องซื้อก่อนเหรอ
ต้องซื้อก่อน อย่าลืมแล้วกันนะครับเครื่องเสียงนะครับลาบต้มก้อยขมต้มแซ่บนะครับร้านเฮาบะหมี่นะ มีแต่เครื่องเสียงนะครับทางนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวแพ้ก่อน
แกะฮะ
วันนี้ฉันจะได้พับกบพบกับ
พบกับ
อะไร
<laughs> อยู่เฉยๆก็มา
ขอโทษหลายๆนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะ หมดสบายเบอร์นะครับ098เลย
เบอร์นะ อ่า
แจกเบอร์แล้วครับ
เฉยเลย
เอาเบอร์ ไปแบบจุกๆ 2,450 บาท
ว้าว
รวมส่งไปเลย
ลดเยอะมาก
ใช่ครับลดค่อนข้างที่จะเยอะช่วงนี้
ว้าวว้าวว้าว ทำไมน้ำมันแพงเราจะเปลี่ยน
อ้าว ไม่มีเหรอ
ไม่มีเลย
อ้าวชงให้แบบ
เบอร์ช่วงนี้เบอร์เดี๋ยวลองคอมเพรสเซอร์ให้ดู
ไม่มีอะไรเลย
บางคนใช้ไม่เป็นนะครับบางคนใช้ไม่เป็นเดี๋ยวลองให้ดู
เบิร์ดชัยเป็น
ฮะ
เบิร์ดชัยเป็น
ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน ต้องรีบทำนะครับเพราะว่าเพิ่งไปดูมา ว่าทำมา
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ลูกทุ่งไม่ใช่หมอลำนะครับ
เป็น
มันคือร็อก18แทง
พักโฆษณาสักครู่
พามพามพาม การแพ็คส่งลูกค้าของเราแน่นหนามากอันนี้ผมลองโยนดูแล้วโยนเล่นๆ
ไม่แตก
โป่งเบี้ยวเลยครับ
เอาสเปรย์ก่อนป่ะ
สูงยาวเข่าดีครับ
ว้า
35 35 35นะครับพอดีเลย
16 16 8
อันนั้นสูตรปุ๋ย ที่มาฟังเสียง ID 18นะครับ
ว้าว
ยัง
ยัง
โอ้ย อันนี้ดอกอย่างนะ
แต่ อันนี้โมเมนต์หมอรำโมเมนต์ ลูกทุ่งนะ
ไม่ยังมันคือ
มันคือ
แต่เป็น
ล็อก
เติมมาอะไร เติมมานักเลย เติมมานักโคตรเลยตัว
พอดีตั้งแต่ซีรีมาก็ไม่ได้พักเลยครับ
ต่อไปมาดูโซดาน้ำกันบ้าง
ครับอะไรฮะ
มิกเซอร์
แพง
เติมมาเยอะนะมึง เติมมาหลายเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube ของ AT Audio Official ด้วยกันนะครับจะมีการรีวิวสินค้ามากมายหลายรายการ นะครับทั้งดอกลำโพงทั้งไมค์ลอยนะครับ power amp นะครับมีทุกอย่างเลยนะครับเป็น
ครับ
AT Audio Official นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง
ติ๊งติ๊ง
ติ๊งๆไว้เลยนะครับกดสั่นกระดิ่ง
กิ้ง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 
ไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอยู่ดีมีแหงสุขูสุคนนะครับถูกหวยเลยเบอร์นะครับร่ำรวยเงินทอง มีเงินแล้วก็อย่าลืมนะครับอยากได้เครื่องเสียงก็มาที่ร้าน AT เครื่องเสียงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมกับช่างคิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
จึ๊กจึ๊ก